อินเดียมหาอำนาจเศรษฐกิจที่กำลังมา ทั่วโลกจับตามองในปี สองพันยี่สิบสาม จี ดี พี โตขึ้น เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าจีนที่โตแค่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในอีก ห้า ปีข้างหน้า อินเดียจะกลายเป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับ สาม ของโลก พร้อมตั้งเป้าหมายประเทศพัฒนาแล้วในปี สองพันสี่สิบเจ็ด ด้วย
ทำได้ยังไงอะคะพี่เติ้ล
ก็ใช่อะดิเล่นลงทุนแบบบ้าคลั่งแบบเนี้ยโครงสร้างพื้นฐานนะ แต่ไม่ใช่แค่ถนนหรือว่ารถไฟ แต่เป็นระดับโครงข่ายคมนาคมทางดิจิทัล และทางสังคมครอบคลุมทั้งประเทศเลยจริงๆ
แค่นั้นเองเหรอคะ
ไม่จ้า อินเดียเนี่ยสนับสนุนสตาร์ทอัพแบบจัดเต็ม ตอนนี้มีมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ราย ยูนิคอร์นเนี่ยอีกเพียบแถมพัฒนาทักษะคนวัยทำงานจนกลายเป็น tech talent ที่ตลาดโลกเนี่ยต้องการอย่างมาก
แต่ว่าประชากรประเทศเขาก็เยอะมากเลยนะคะ
ก็ใช่จริงๆ พวกเขาเนี่ยกำลังลดความเหลื่อมล้ำอยู่ เน้นพัฒนาไปที่กลุ่มคนรายได้น้อย ถือว่าเขาเนี่ยพัฒนาและขับเคลื่อนประเทศไปด้วย แถมยังปรับปรุงกฎหมายทำให้ธุรกิจเนี่ยง่ายขึ้น โลกกฎหมายเก่าๆทิ้งไปซะมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ฉบับแน่
แปลว่าอินเดียจะไปชนกับจีนหรือว่าสหรัฐได้สบายแล้วสิคะ
ก็ไม่แน่นะจริงๆ ประชากรเนี่ยแซงจีนไปแล้ว แถมเด็กเกิดใหม่เนี่ยก็เยอะ วัยทำงานเนี่ยก็เพียบกำลังซื้อเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเยอะตามไปด้วย หลายๆ บริษัทอย่างเช่น Microsoft Google Tesla เนี่ยก็ย้ายฐานการผลิตเนี่ยไปที่อินเดียเยอะเหมือนกัน เขาไม่ได้มาเล่นๆ ถ้าเรายังมองว่าจีนกับสหรัฐเนี่ยยังคงต่อสู้กัน รีบเปลี่ยนมุมมองเลยนะครับ